ถูกกันแตกโคบโคบอยู่เสี่ย
เฮ้อ
โทรบ่เอา โอ๊ยจนสายไหม้พู้นแหม
ไหนมาโชว์หน่อยดูตัวตัวไหนครับตัวไหนนี่
โอ๊ย นี่เด้จ้ะ
ว้าว
เขาพากันถูก
แต่โคบโคบนี่คือถูกกันหลาย
ถูกกันหลาย แต่ว่าถูกแล้วบ่ บ่ค่อยเห็นโทรมา
บ
ตอน
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด เป็นยังไงเนาะรับ รับอะไรนะ
ลับมุกดาหาร
โอ้โหแม่นคักเนาะ
แม่นอยู่เดะล่ะเนาะ
จ้ะ
กี่งวดแล้วเจ๊นง
งวดนี้งวดที่แปด
งวดที่แปดแล้ว
จ้ะ แม่นบ่
ป๊าด
แมนแมนงวดนั้นกูเจ็ดเนาะ
หลายงวดอยู่เดะเนาะ
จ้ะ
ไหนยกโชว์หน่อยครับ
แต่เราเพิ่งได้มาเนาะ
อืมยกโชว์นะ
จ้ะอันนี้ค่ะค่ะ
เราได้มาจักงวดรึ แม่นสองงวดบ่
เพิ่งได้มาบอกสองงวด
สาม
งวดนี้งวดที่สาม
อืม
ลับ
จ้ะ
มุกดาหารเข้าเนาะค่ะ FC คือสิได้
หกสี่
หกสี่
หลายงวดบ่หั้นเนาะ
สี่มาแรง
โอ้แสดงว่าทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมเจ๊นง
จ้ะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
สี่ก็บอกว่าสี่มาแรงเดะจับใส่เอา
อ
อื
ม
ม
ค่ะ
ต่อมื้องวดนี้เขาส่งมาไป
งวดนี้มื้ออื่นจั่งสิได้
โอ
อืมมื้ออื่นเนาะจั่งสิ
้
มื้ออื่นเอื้อย
ส่ง
มื้ออื่น
ว่าจั่งสิได้ พรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
โอ้พรุ่งนี้
พิมพ์รอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พิมพ์รอไว้เลย
เป็นยังไงคนถูกกะเลขลับมุกดาหารเยอะไหมเจ๊นง
เด็กลับมุกดาหารมีคนโทรมาว่าถูกอยู่ แต่ว่า อั่น บ่ปานใดว่าซั้น
อืม แล้วเจ้าของเลขล่ะครับ ถูกหลายไหมตรงๆเลยนะ
เจ้าของเลขจ้ะ เพิ่นก็สิได้หลายอยู่ล่ะ
ได้จักแสน
สี่แสนเดะเพิ่นว่าสิเอาไว้ แต่ว่ามันมาตกกันอีกแล้ว
โอ้
เออ
แต่ยังไม่ได้คุยกัน
เขากันติ
จ้ะ
ครับ อืม
งวดนี้เพิ่นก็สิให้มื้ออื่นเพิ่นว่า
จะให้มืออื่น
จ้ะ จั่งใดก็รอไว้
เจ๊นงฝันไปบัดนี้
เออ
อืม เมื่อคืนนี้ฝันอยู่ ฝันว่า อั่น คนรู้จักนี่ล่ะ
ครับ
ว่าไปเรือนเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไป ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในเรือนเพิ่นแหม แต่ว่าตัวเรือนเพิ่นน่ะก็บ่ทาสีบ่หยังดอกเป็นเรือนเก่า บัดนี้ละแนมเบิ่งขึ้นเทิงหลังคา เอ้า หลังคาเรือนผู้ใดน้อบาดนี้ คือเป็นหลังคาเหมือนเมนทอลเบิดหลังอะนะ ปกติหลังคาเรือนเพิ่นเป็นสังกะสีเนาะ
ครับ
บัดนี้แนมขึ้นไปเป็นเมนทอลสีส้มพร้อม โอ๊ย บ่แน่ใจเว้ย เลยลงจากรถมอเตอร์ไซค์มาเบิ่งทางหน้า เพิ่นก็เฮ็ดใหม่เบิดเลยแหมจ้ะ เพิ่นรื้ออันเก่าออกเฮ็ดใหม่เบิดเลย สีส้ม บัดนี้ นงเลยว่าป๊าด เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเงิน บัดนี้เพิ่นคือมีเงินเฮ็ดเรือนวะ เลยว่าจั่งซี้นะ
ครับ
เพิ่นนั่นเปลี่ยนหลังคาใหม่แต่ว่าตัวเรือนเพิ่นบ่ทันได้ทาสี ก็เลย โอ๊ย ฟ้าว อั่น ขี่รถออกจากเรือนเพิ่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิด่าให้เจ้าของว่าซั้นว่าในความฝันน่ะ แต่ว่าคันฝันเห็นเลาเที่ยใดนั่นสิมักออกบ้านเลขที่บ้านเลาเดะ
อืม
จ้า อันนี้ อั่น อันนี้ฝันเมื่อคืนสดสดร้อนร้อนเลยเดะ
ครับ
จ้า
บ้านเลขที่เท่าไรเจ๊นง?
บ้านเลขที่เพิ่นน่ะสามศูนย์หก
306
แม่น
อืม อันนี้ฝัน
ถ้า ถ้าฝันเห็นนี่คือจะเข้าบ้านเลขที่เป็นประจำเลย
แม่นจ้ะ สิเข้าบ้านเลขที่เลย
โอ้
ตัดเอาในสามตัวนี้สามศูนย์หก
อืม
แต่ว่า อั่น มื้อนั้นน่ะ มื้อนั้นนั่น
ครับ
ปู่จันทร์ อันนี้บ่ได้ฝันเดะบัดนี้
อา ครับผม ครับ
นง อั่น นอนอยู่เนาะ มื้อนั้นลูกก็สิไปโรงเรียน ปู่จันทร์ก็สิไปหาหมอ นอนอยู่เนาะว่า โอ๊ย จักหน่อยค่อย อั่น ลุกไปนึ่งข้าวดอกว่าซั้น นอนซะก่อนว่าซั้น มันยามละแจ้งดอก นงก็นอนไปนอนไป จนว่าฮอดหกโมงนี่ล่ะ
ครับ
ได้ยินแต่แม่ แม่ว่าซั้น เสียงเด็กน้อยผู้ชาย แม่แม่ลุกแหมมันสิบ่ทันเดะว่าซั้นว่า
อืม
เอ้า นี่คือปลุกแต่เช้าแท้วะ นงว่าจั่งซี้นะ
อืม
กำลังสินอนจักหน่อยค่อยลุกก็ได้ดอกซั้น
อืม
นงรู้เมื่อมาลูกนงก็ยังนอนหลับอยู่
ครับ
มีเคอก็ยังบ่ตื่น
อันนี้ไม่ได้ฝัน
อันนี้บ่ได้ฝัน ลูกชายนงก็ยังบ่ตื่น
ครับ
บัดนี้ ลูกสาวนงก็ยังนอนอยู่บ่มีทันได้มีไผตื่นเลยแหม
ครับ
เอ้า ว่าแม่นเสียงลูกเอิ้น นงก็เลยลุกมาฟ้าวออกมาหาปู่จันทร์
เออ
อั่น เจ้าได้เอิ้นนงบ่ว่าแม่แม่ลุกแหมมันสิบ่ทันเดะมันสิสายน่ะ บ่ บ่มีไผเอิ้นเดะล่ะว่าซั้น ข้อยก็นอนอยู่นี่ว่าซั้น
ครับ
เอ้า ผู้ใดเอิ้นน้อทีนี้ว่าซั้นดอกปลุกเสียงเด็กน้อยผู้ชาย
เออ ครับผม
ปลุก นงก็ว่า โอ๊ย กุมารทองบ่ ว่าจั่งซี้นะ
อ้าวเลี้ยงกุมารทองด้วยเหรอครับเจ๊นง?
อั่น กุมารทอง อั่น ปู่จันทร์เลยว่าบ่แม่น อั่น เขาเลี้ยง เขาเลี้ยงบ่ดีบ่ แบบตัวที่เลาเคยเอาไปให้คนอื่นน่ะแหม
อืม
เขาเลี้ยงบ่ดีแล้วอาจจะคืนมาจั่งซี้นะ เลาว่านะ
ครับ
อาจจะคืนมาหาพ่อก็ได้ว่าซั้น เลาก็เลยบอกนงว่าจั่งซี้ล่ะ ฮึ หรือสิว่า หรือสิมาบ้านเลขที่ นงเลยว่าจั่งซี้ บ้านเลขที่ก็สามศูนย์ห้า
อืม
กับคนรู้จักนี่บ้านเลขที่สามศูนย์หก
อืม อืม ๆ
นะ
โล
ตัวใดรึของเจ้ 305 บ่
จ้า ของนงน่ะสามศูนย์ห้า
กับ เออ
แต่ว่าในความฝันนั้นของ อั่น คนรู้จักนี่สามศูนย์หก
306 คนรู้จัก
จ้า
คนที่เลี้ยงน่ะ อ้าว ตัวเดียวกัน
จ้า
บ่หนีกันเนาะอือ
คนรู้จักก็เอื้อยปู่จันทร์นั่นล่ะ
ๆ
แต่ว่านงฝันเห็นเมื่อคืนนี้
อืม ค่ะ
นงก็สิว่าสิอยู่ในนี้ล่ะ
อันนี้เลขฝันเนาะ
จ้า เอาเลขฝันไปก่อน เลข อั่น เลขลับมุกดาหารน่ะมื้ออื่นนะคะ มื้ออื่นจั่งสิได้มา
แต่ว่าเลขลับนี่บ่ทันได้มา
กุมารทอง จ้า
เอาเจ้เขียนใส่กระดาษให้แหน่เลขฝัน เอาให้เพิ่นเขียนให้ก็ได้ กระดาษ เออ อืม เจ้เขียนโลดอาใจมือเจ้างาม ฝันเนาะ เขียนว่าฝันเจ๊นง อันนี้เป็นเลขฝันเด้อพี่น้องอย่าสับสนเด้อเลขเพิ่นกะมื้ออื่นเนาะค่ะ กุมารมาเอิ้นใส่
จ้า อันนี้ฝัน
อืม
เอาเลยบ่
อันนี้ไม่ใช่เลขลับมุกดาหารเนาะเจ๊นงเนาะ
จ้า อันนี้เป็นเลขฝัน
เป็นเลขฝันนะครับ
ฝัน
จ้า ไปตัดเอาสองตัวก็ได้
อืม
แต่ว่ารอเบิ่งเลขลับก่อนว่าสิมาตัวใด
ครับ
จ้า
เลขใครที่รอเลขลับมุกดาหารก็พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้เนาะว่าจะตรงกับเลขฝันเจ๊นงไหมนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม
จ้า
มื้ออื่นเนาะค่ะ พิมพ์รอไว้เนาะค่ะ
อืมไหนยกให้ดูหน่อยครับเจ๊นงครับผมสามศูนย์ห้าสามศูนย์หกอันนี้คือทะเบียนบ้าน
แม่นค่ะ ทะเบียนบ้านของนงกับของคนรู้จัก
อืม
ของของ
พี่
มันใกล้
เจ๊นง
สาว พี่สาวปู่จันทร์
ใกล้ ๆกัน เออ
โอ้ติดกันเนี่ยอืม
แม่น
บ้านเลขที่ใกล้ ๆ กันเลย กุมารน้อยมาปลุกพี่น้อง
จ้า
บ้านเลขที่ 305 306
เอาทะเบียนรถนำบ่
มันเกี่ยวกับทะเบียนรถไหม
เอาขี่รถเข้าเรือนเพิ่น
โอ้เอาเอาก็ดีเหมือนกันนะครับคือกันพลาดเนาะ
ทะเบียนรถนั้นมัน อ่อน จ้า เท่านี้ล่ะ
ครับผมเอายกให้ดูหน่อยครับ
แปดห้ากับสองเจ็ด
FC แคปไว้เลยนะครับผมเป็นความฝันไปก่อนเนาะวันนี้เนาะครับเดี๋ยวส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นเลขลับมุกดาหารนะครับผม
ค่ะ
เป็นนี่นะครับ แนวทางของเจ๊นงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ครับ
นะครับหันมาทางนี้นิดนึงอ่าจึ๊กหยุดจึ๊กนานแคปไว้เลยนะครับ เป็นความฝัน
แต่ว่า อั่น ฝันคักอยู่เดะ แล้วเสียง อั่น อันนี้น่ะ เสียงกุมารทองนี่
เออ
นงก็บ่ได้ฝันเดะ พอได้ยินเสียงปลุกนงก็เลยตื่น นงว่าแม่นลูกชายนงปลุก
ครับ
อืม บ่ฝันก็
บ่เคยได้ยิน
หลับ ๆตื่น ๆ เนาะ
บ่เคยได้ยินจักเทื่อจ้ะ
อืม
บ่ บ่เคย อั่น ได้ยินเสียงแบบนี้อะนะมาเอิ้น
ครับผมอ้าวขอบคุณเจ๊นงนะครับเนาะ
จ้า
สำหรับแนวทางนะครับผม
ค่ะนี่คือความฝันเนาะ
ไว้รอพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ
พิมพ์รอไว้ก่อนเนาะค่ะ
ครับผม
พิมพ์รอไว้เลขลับมุกดาหาร
อืม
ครับ
มื้ออื่นเจอกัน
อืม
เจอกัน
เนาะค่ะ ค่ะ